ทุกคนคะ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นเสาที่แบ่งนะคะ แบ่งเขตแดนที่นะทุกคน นั่นแหละค่ะ จะไม่ให้น้องแจงหลงเข้าไปที่ของเพื่อนบ้านได้ยังไงนะคะ ทุกคน มันไม่มีรั้วลวดหนามหรือว่าอะไรกั้นเลยนะคะ ทุกคน มันก็เป็นป่าผืนเดียวกันอย่างนี้แหละค่ะ แค่มีเสาเล็กๆนะคะ ปักไว้นะคะ วันนี้อากาศดีจังเลย อากาศดีแบบนี้ไปทำอะไรดีนะ ไปส่องเห็ดดีกว่า <laughs> ดีจังเลย ดีจัง มีแดด สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันตอนสายค่ะ หลังจากที่แจงทักทายแล้วเนาะ ตอนเช้านะคะ เห็นอากาศมันดีค่ะ พี่เพื่อนจ๋า วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 23 เดือนกันยายนแล้วนะคะ ปีที่แล้วเนี่ย ช่วงเวลานี้นี่คือแจงอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ทุกคน ยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่เลยนะคะ นะ วันที่ 23 ใช่แล้ว 23 กันยาปีที่แล้วเนาะค่ะ เอาละค่ะ มา เรามาลุ้นกันนะคะ แจงก็มาส่องเห็ดตามเคยค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า ป่าของบ้านแจงเองนะคะ ไม่ไกลจากบ้านเนาะ และแล้วแจงก็เพิ่งเดินออกมาจากบ้านค่ะ ก็เจอนี่เลยค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า เจอแล้วนะคะ เจอเห็ดแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ ดอกแรกแหกหมานของวันนี้นะจ๋า เอ มันใช่เห็ดมันปูสีขาวไหม มันใช่ไหม เรามาลุ้นกันนะคะ อุ้ย ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ดอกแรก เห็ดมันปูสีขาวค่ะ ดอกแรกของวันนี้นะคะ อุ้ย ดีจังเลย เอาขาเขากลับไปที่เดิม มานๆ ค่ะ มานๆ ดอกแรกก็ได้เห็ดมันปูสีขาวแล้วค่ะ ปะ ไปต่อจ้ะ แจงเห็นเห็ด เห็ดอะไรน้อ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดนาแลนะคะทุกคน เห็ดนาแลนะคะ โอ้ กระเป๋าแจง แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ เห็ดชนิดนี้เนี่ย แจงเจอบ่อยๆ นะคะ เนี่ย แต่แจงไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ รู้แหละว่ามันกินไม่ได้ เพราะลักษณะภายนอกดูเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะ นี่นะ ไปต่อค่ะ ป่าก็รกค่ะ พี่เพื่อนจ๋ารกแต่ก็อยากเดินนะคะ นี่นะคะ อุ้ย แจงเห็นขาวๆ นะคะ ใช่เห็ดไหม <laughs> เนี่ยนะคะ ใช่เห็ดไหม เดี๋ยว ใช่ไหมเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บหนึ่ง อุ้ย น่า เห็ดมันปูอีกแล้ว เห็ดมันปูสีขาวอีกแล้วค่ะ อุ้ย ว้าว ดีจังเลย อุ้ย สภาพเห็ดได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ โอเค ปิดไว้นะคะ ดอกได้อยู่ ยังไม่นิ่มค่ะ เอาละค่ะ ไปต่อจ้า ป่าอุดมสมบูรณ์ดีมากๆ เลยค่ะ แต่ทำไมไม่มีเห็ดเกิดเนี่ย เดินต่อไปนะคะ ทุกคนคะ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นเสาที่แบ่งนะคะ แบ่งเขตแดนที่นะทุกคนนะคะ นี่นะ แล้วก็เห็นไหม จะมี ทุกคนเห็นเป็นริบบิ้นสีชมพูไหมคะ ที่อยู่ตามต้นไม้นะคะ ที่เราผูกไว้ตามต้นไม้นะคะ จะมีเป็นระยะระยะนะคะทุกคน คือขวามือนี่จะเป็นที่ของแจง ซ้ายมือก็จะเป็นที่ของเพื่อนบ้านนะคะ นั่นแหละค่ะ จะไม่ให้น้องแจงหลงเข้าไปที่ของเพื่อนบ้านได้ยังไงนะคะทุกคน มันไม่มีรั้วลวดหนามหรือว่าอะไรกั้นเลยนะคะทุกคน มันก็เป็นป่าผืนเดียวกันอย่างนี้แหละค่ะ แค่มีเสาเล็กๆ นะคะ ปักไว้นะคะ คือตอนที่เรามีเสานะคะ ถ้าเราอยากให้ <laughs> มีเสาปักไว้อย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ที่เขาเขียนบอกว่า property line นะคะ มันเป็นเส้น เป็นเขตแดนที่เนาะ เราต้องจ้างเขามาสำรวจนะทุกคน จ้างเขามาสำรวจเขาก็ใช้ดาวเทียมยิงนะคะ ยิงระบบของเขานะคะ ตามผืนป่าแล้วเขาก็มาปักหมุดไว้นะทุกคน มันมีการปักหมุดด้วยนะคะ แจงจำได้ว่าคุณจรนะคะ เขาจ้างในราคา 10,000 เหรียญนะคะทุกคน ก็ไปสุดป่านู้นแหละค่ะ เพราะว่าป่านี้ประมาณ ถ้าเป็นไร่นะคะ ป่านี้ 20 เอเคอร์นะคะ เป็นไร่ก็ตีกลมๆ 60 ไร่นะคะ เขาก็ยิงตามที่เขาเห็นในระบบของเขาละค่ะ ระบบดาวเทียมอะไรของเขานี่แหละ นั่นแหละ จ้าง 10,000 เหรียญนะคะ 10,000 เหรียญก็ 300,000 กว่าบาทนะคะ ในการที่ว่าให้กรมที่ดินเขามาทำให้นะคะ ไปค่ะ เราไปเดินต่อนะคะ อุ้ย วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ อุ้ย ทุกคนขา แจงเจอเห็ดผึ้งค่ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งเนยนะคะ อุ้ย ดอกยังเฟิร์มๆอยู่เลย แป๊บหนึ่งนะคะ แจงอยากตัดขาเห็ด <laughs> ตัดไม่ทันละ มันหลุดมาแล้ว แก่แล้วค่ะ ดอกนี้แก่แล้ว เอาไว้ที่เดิม โอ้ เห็ดนิ่มแล้วค่ะทุกคน เห็ดนิ่มแล้ว อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ แต่มันน้อยไป ปล่อยเขาเป็นเชื้อไปค่ะ นี่ มีแค่สามดอก <laughs> ปีนี้แล้งค่ะ เห็ดเกิดน้อยมาก ปกติเนี่ย ถ้าฝนดีๆนะคะ เนี่ย เห็ดผึ้งเนยแบบเนี้ย บ้านแจงจะเยอะมากๆนะทุกคน แต่เห็ดผึ้งหวานน่ะ ยังไม่เคยเก็บนะคะทุกคน เอาไปต่อจ้า ทุกคนคะ แจงจะปิดคลิปแล้วนะคะ เดินเป็นชั่วโมงได้เห็ดมันปูสีขาวสองดอก แล้วก็เจอเห็ดผึ้ง แค่นั้นล่ะค่ะ เรามาปิดคลิปด้วยเห็ด อันนี้เห็ดอะไรเนาะเนาะ อุ้ย เห็ดนี้กินได้นะคะทุกคน เห็ดหน้าแหล่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้กินได้ แซ่บพร้อม แจงเพิ่งกล้ากินปีที่แล้วเองค่ะ แจงตัดสินใจกินปีที่แล้วเองนะคะ จากที่ศึกษามาประมาณ 2 ปีนะคะ นี่ดอกน่ารักเชียว รุ่นเนี้ยกำลังอร่อยค่ะ เอาละค่ะ ปิดคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ Thank you all friends. Bye. Take care. ขอบคุณค่ะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ